ไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนๆในประเทศนี้เลยคิดถึงเพื่อนๆจังเลยคิดถึง ไม่มีเพื่อนแล้วไม่ได้มาเล่นบ่อยเพื่อนหายหมดแล้ว ขับในเมือง ไปครับ เรื่องหัวแตกครับผม Texture Ultra View Distance Ultra นะครับเดี๋ยว วิ่งออกไปข้างนอกดีกว่าเนาะ frame rate ก็นู่นนะครับผม120 เฟรมเลย ออกมาข้างนอกก็140 เฟรม โหลื่นหัวแตกมาต่อกับ SCUM ครับผมการปรับนะครับปรับ low Full HD นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ frame rate มองเข้ามาในเมือง 60-70 เฟรมลื่นเลยแต่ถ้าแบบในป่านะ frame rate อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ลื่นหัวแตกเหมือนเดิมครับผม เกาะติดสถานการณ์ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว นี่ โอ้ยเครื่องบินโอ้โหกองทัพเครื่องบินไปแล้ว โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยก็อดซิลล่าจะตายเหรอบ้าจริง ฟู อ้าวเฮ้ย RPG กู มันไม่ย้อยลงเหรอ น้องทำอะไรผิดทำไมต้องยิงน้องด้วยเฮ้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 ย ชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้วโอ้ยิงถ้าใครอยากเล่นต่อนะครับผม ยังไม่มีคอมเล่นเกมลื่นแบบนี้สามารถทักมาสั่งซื้อได้ที่เพจ adpok จัดสเปคคอมได้เลยกันนะทุกคนถ้าอยากเล่นเกมมันๆสนุกสนุกโอ้มาแล้วก้อนหินก้อนหิน ตูม เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ adpok อยู่กับสเปคคอมที่กำลังเข้ามาเล่นเกม Call of Duty Warzone นะครับผมเล่นเกม ที่มันแบบยิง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 ก็อดซิลล่ากับอะไรว่าคิงคองนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ที่ adpok กำลังเล่นอยู่ครับลื่นหัวแตกมากครับผมนี่ผมตายยังไม่แตกนะนี่ครับดูก็อดซิลล่าครับผมอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมที่ adpok เล่นกันตอนนี้เลยนะ CPU นะผมเป็น i5 72นะผมแรงๆสามารถลุยได้แทบทุกเกมเลยนะครับผมนี่ตอนนี้ครับผม CPU ก็กินไปประมาณ 40% เท่านั้นเองนะครับผมถือว่าเหลือเฟือเลยนะผมในส่วนของการ์ดจอนะครับ GTX 1650 เล่นเกม Call of Duty Warzone นี่ครับ frame rate ตอนนี้ก็นู่นแหละ 60 เฟรม 70 เฟรมเล่นลื่นหัวแตกเลยนะ การปรับตั้งค่าเนี่ย เดี๋ยวไปดูตอนรีวิวเต็มๆได้เลยผมว่าผมปรับการตั้งค่าประมาณไหนนะผมเมนบอร์ดเป็นตัวเริ่มต้นเหมือนเดิมว่าผม H610 เพียงพอต่อการเล่นเกม เพียงพอต่อการอัปเกรด CPU นะครับใส่แรมได้ 2 แถวใส่ CPU สัก i5 i7 ก็ยังไหวนะครับผมแต่ไม่แนะนำให้ใส่รหัส K นะครับแล้วก็ในส่วนของแรมนะครับเป็นแรม 16 กิกบัส 3200 สามารถลุยเกมที่กินแรมหนักอย่างเช่น Warzone FiveM ได้อย่างลื่นไหลเลยแทบจะไม่ lag แทบจะไม่กระตุกเลยนะครับผมแรมเครื่องกินไปประมาณ 13 กิกเท่านั้นเองนะครับในส่วนของ M.2 ครับผมเก็บข้อมูลความจุถึง 500 กิกนะผมลงได้หลายเกมเลยนะผมอย่างเกม Call of Duty Warzone กินประมาณ 100 กิก FiveM กินไปประมาณ 100 กิกสามารถลงเกมที่กินพื้นที่หนักๆได้หลายเกมเลยนะครับผมนี่บอกเลยว่าอย่างมันนะผม ในส่วนของเคสนะครับผมเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาเคสแบบไหนมีให้เลือกหลากหลายแบบเลย ในส่วนของงบประมาณนะครับผมวันนี้นะเครื่องนี้ลูกค้าสั่งพร้อมจอนะครับครบชุดก็จะตกอยู่ ประมาณเดี๋ยวดูก่อนอุ้ย ครบชุดก็จะตกอยู่ประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับผมแต่ถ้าไม่เอาหน้าจอก็จะตกอยู่ประมาณ 20,000 กลางๆนะครับยังไงก็ถ้าสนใจทักมาได้เลยนะผมของใหม่มือหนึ่งนะครับผมประกัน 1-3 ปี ส่งทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตนะครับผมที่ผมรีบรีวิวแบบนี้นะผมว่าผมจะรีบไปเล่นเกม Call of Duty Warzone นะผมเป็นเกมฟรีด้วยนะน่าสนใจมากเลย เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูรีวิวเต็มๆกันนะครับผมว่าจะเล่นเกมได้เร็วแรงแค่ไหนมาเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกม Call of Duty Warzone เอาผมยังไม่ตายอีกเหรอวะเนี่ย เอาลูกหมดแล้วครับตอนนี้ล่าสุด เอาลูกหมดไปแล้วครับเฮ้ยตอนนี้ทุกคนระเบิดลงแล้ว ทุกคนระเบิดลงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็อดซิลล่าหันมาแล้ว เฮ้ย ระเบิดไหมเนี่ย ชิบหายแล้วหันมาทางนี้ด้วย ไม่นะ ไม่นะไม่นะ ดูครับ งานดีมากครับผม คิงคองอยู่ไหนวะนู่นนู่นนู่นคิงคองอยู่นู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วทุกคนเฮ้ย โอ้โหใครอยู่แถวชายหาดนี้ตายครับผมตอนนี้ผมอยู่ในบนภูเขานะครับชิวๆเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มๆกันเราก็มาทดสอบเกม GTA V 5M กันเลยนะครับรีประเทศ30 นาทีโอเคทันอยู่กราฟิกนะครับปรับ Very High เลย นี่ครับ นี่ Full HD Very High ครับผมอยู่ที่เลเบลคนในประเทศตอนนี้น่าจะตกอยู่ประมาณ280-290 คนนะครับ อยู่เลเบล80 เฟรม ลื่นหัวแตกครับผม แต่ถ้าตอนมืดแล้วมันมีไฟออกจากสปอตไลท์ไฟออกจากเส้นเนี้ยน่าจะ drop เหลือสักวัน 30-40 เฟรมนะครับก็แนะนำให้ปิดเงานะ อ่ะนี่ครับ Very High ลื่นหัวแตกครับผมโอ้โหจับคู่กับ i5 72นี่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  เฮ้ยทำไมมันเหมือนรถ adpok จังวะคันนู้นอะรถม้าคันนู้นอะ สวยสดงดงามเล่นลื่นหัวแตก เอ้รถคันนี้มาคุ้นๆ เหมือนรถคนรู้จัก ใช่ไหมวะใช่รถหมูปิ้งไหมไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนๆในประเทศนี้เลยคิดถึงเพื่อนๆจังเลยคิดถึง ไม่มีเพื่อนแล้วไม่ได้มาเล่นบ่อยเพื่อนหายหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันสักหน่อยดีกว่า ต่อคิวเบิกรถ เดี๋ยวเราแว้นไปในเมืองดีกว่า เมื่อไหร่เราจะมีรถสปอร์ตกับเขาบ้าง <laughs> เอออย่าเพิ่ง นี่มันออดี้ตัวแรงหรือซีวิกตัวแรงวะ คู ไปครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งในเมืองกันครับผม คือตอนกลางวันคือแบบโคตรชิลเลยครับผมเป็น100เฟรม วันวันวัน นี่ครับ ลื่นหัวแตกครับโอ้โห very high 100เฟรมแรงจัดเลยครับผม เฮ้ยปรับสุดได้แล้วนั่นเนี่ย GTX 1650 ปรับสุดได้แล้วนั่นเนี่ย แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ CPU ที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะครับ ถ้าใช้เป็น i3 Gen 10 หรือ i3 Gen 2 frame rate อาจจะได้น้อยลงนิดนึงนะผมแต่ถ้าเป็นi3 Gen เก่าๆ พวก Gen 2 Gen 3 Gen 4 อย่างเงี้ย แล้วจับคู่กับ 1650 frame rate อาจจะไม่ได้เท่านี้นะผมหรือว่า i7 ก็ได้อะ i7 Gen 6 i7 Gen 4 อย่างเงี้ย frame rate อาจจะไม่ได้เท่านี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีมันห่างกันหลายปีเลยครับผม เนี่ยครับเล่นลื่นหัวแตก very high ผมเปิดให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็สเปคนี้ยังสามารถ stream ได้อีกด้วยนะครับผม เล่นลื่นปื๊ดเลยครับ ดูดิ เล่นลื่นต่อเนื่องไม่เกรงใจใครเลย นี่เหินเหินเหิน โหเสาฟงเสาไฟไม่สนอะไรทั้งนั้น นี่ครับขับในเมือง โอ๊ยโอ๊ยมะพร้าวมะพร้าว ไปครับ เดี๋ยวเราไปเลเบลกัน วู้ฮู้ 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 ยกล้อได้ปะวะ อาจจะมีแบบกระตุกนิดเดียวครับผมโหลดฉาก นะครับ โอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ ขับวนเลยไปอีกหนึ่งรอบครับ ไปครับ เรื่องหัวแตกครับผมโอเคจบการรีวิวกับ FiveM มาต่อกับ PUBG กันเลยนะครับกำลังจะบอกว่ามาต่อกับ FiveM test แต่ FiveM จนแบบอะไรอะไรก็ FiveM ไปหมดแล้วนะทุกคนโอ้โหการบันทึกค่าตอนนี้ครับผมเรามาดูกันก็จะอยู่ที่ Full HD Very Low นะครับ Texture Ultra View Distance Ultra นะครับเดี๋ยววิ่งออกไปข้างนอกดีกว่าเนาะ frame rate ก็นู่นนะครับผม120 เฟรมเลย ออกมาข้างนอกก็140 เฟรมนะครับเอาทางไหนดีวะ เดี๋ยวเอาตรงที่ frame rate น้อยๆแล้วกันนะหันทางไหนดี หันทางนั้นแล้วกัน อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวลองปรับสูตรดูซิว่าจะประมาณไหน ไปครับ Ultra เราประมวลผลสักแป๊บ มายัง texture รายละเอียดต่างๆมายัง โอเคครับผมปรับสุดอยู่ที่ 50-60 เฟรมการ์ดจอดีดไป 100% แล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าได้อยู่นะปรับสุดได้อยู่นะแต่ถ้าแบบบวกกันเยอะๆหมอกควันเยอะๆก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะครับแต่โดยรวมแล้วก็เล่นได้ลื่นหัวแตกครับผม จะปรับค่าอะไรก็ตามใจเพื่อนๆได้เลยนะครับนี่ เข้าในบ้านสิ ถุงก๊อฟทำไมหน้าตาเหมือนขี้แมวเลยวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ยศเหรอเลเวล2กระเป๋าอัปเกรดเหรอ เฮ้ยเขาท่าวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โหแม่งมีเล่นท่ายากด้วยเพิ่งรู้ ตั้งแต่เห็นโดนแล้ว เล่นลื่นครับผมภาพสวยแต่บางทีปรับ ultra อาจจะมีหน่วงบางช่วงนะครับกับ1650แต่ถ้า map เล็กๆก็อาจจะลื่นก็ได้ มาเราลอง very low ทั้งหมดดู144 เฟรมนะครับ very low โหลื่นหัวแตก เอาล่ะครับ PUBG มาต่อกับ SCUM ครับผมการปรับนะครับปรับ low Full HD นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ frame rate มองเข้ามาในเมือง 60-70 เฟรมลื่นเลยแต่ถ้าแบบในป่านะ frame rate อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ลื่นหัวแตกเหมือนเดิมครับผมมุดป่ามุดป่าครับผมเข้าป่าเข้าดงไปหาแบบ พวก โอ้โหสว่างไปหาพวก อะไรวะเฮ้ยพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ไปหานี่ครับผมพวกกิ่งไม้อะไรเงี้ยครับผมเอามาทำเป็นหอกอาวุธนะครับ ตัดไม้ได้ไหมเนี่ย อ่ะครับ ล่าสุดเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวโพดไปมีแรงวิ่งแล้วนะตอนนี้ นี่ครับข้าวโพด คุยอะไรอ่ะ ยืนงงในดงข้าวโพด80 เฟรม70 เฟรม อุ้ยยังไงยังไงมีฝักข้าวโพดด้วย อ้าวไม่มีอะไรเลย เอ้า เซิร์ฟ lag เหรอหรือยังไง นี่ครับ ตอนนี้เราเป็น คนคุมหมู่บ้านแห่งนี้นะ ล่าสุดยากจนถึงกับต้องคุ้ยขยะเลยนะครับ pick up มันคืออะไรวะ อยู่ในมงในบ้านนะครับผม โอ้ย มีน้ำให้เรากินไหมเนี่ย เฮ้ยมีโค้กด้วยเหรอ drink เลย drink สดชื่นถึงใจ หมดยัง โอเคครับผมในบ้าน100เฟรมเลยนะ เอาละประมาณนี้นะกันนะผมปรับ Epic ยังไม่ไหวนะกับ GTX 1650 นะครับแต่ CPU RAM SSD นี่คือมันได้แล้วนะครับผมขาดแค่การ์ดจอแรงๆสักใบนะเอาละประมาณนี้แล้วกัน
Practice is over. The real fight begins now. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Live and your KIA teammates will redeploy. Any point-worthy action will return them to combat quicker. Enemy dropping into the AO.
เอาล่ะทุกคนเราก็มาเล่นกับเกม Call of Duty Warzone นะผมโอ้โหซีซั่นใหม่ครับผมมี Godzilla กับ King Kong ครับไปครับ วู้ เพื่อนจ๋ารอด้วย จัดเลย Godzilla จัดเลย วู้อ้าวมัวแต่มอง Godzilla ครับ โอ้เกาะติด
Take out
สถานการณ์ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเก็บวุฒิก่อน การปรับตั้งค่าตอนโอ้ยเอาว่ะ
You've collected intel for Operation Monarch.
มี RPG ด้วย เก็บกระสุนเก็บกระสุนครับเตรียมลุยเตรียมลุย ไปครับไปครับตามติดชีวิตก็อดซิลล่าครับ นะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้ผม Full HD Very Low นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเล่นลื่นหัวแตกครับผม frame rate 60-70 เฟรม
Supply box located. Move to secure.
ทำยิงอะไรวะเนี่ย ใส่กอใส่กอกัน เดี๋ยวผมหลบให้ดูครับผมหลบกันหลบกัน นี่ โอ้ยเครื่องบินโอ้โหกองทัพเครื่องบินไปแล้ว
Next objective updated.
โอ้โหโอ้โหเอาละวะเอาละวะระเบิดลงแล้วระเบิดลงแล้ว
Gas is inbound.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดูครับดูระเบิดครับตื่นตาตื่นใจกูไม่เล่นอะไรแล้วครับผมยิงกัสซูด้าอย่างเดียวเลย ซูมดูครับ การปรับตั้งค่านะครับผมมาดูกัน option นี่ครับส่วนใหญ่จะปรับเป็นต่ำนะทุกคน very low เลย
Gather what you
เพื่อความลื่นไหลนะครับ
get out.
เฮ้ยเฮ้ยก็อดซิลล่าจะตายเหรอบ้าจริง ฟู อ้าวเฮ้ย
Contract updated. New objective identified.
RPG กู มันไม่ย้อยลงเหรอ น้องทำอะไรผิดทำไมต้องยิงน้องด้วยเฮ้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 ย ชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้วโอ้ยิง ใครยิงอะไรวะ ใครทำน้องโอ้ยคิงคองก็มา
Positive contact.
นี่ครับบอกเลยว่าเล่นลื่นหัวแตกครับผม
All supply boxes found.
มีใครอยู่แถว ไปยิงน้องทำไมอ่ะภารกิจเราคือยิงก็อดซิลล่าเหรอหรือยังไงวะ หมดแล้วมีคิงคองก็อดซิลล่า เอาละประมาณนี้แล้วกันครับผมกับเกม Call of Duty Warzone ถ้าใครอยากเล่นต่อนะครับผม ยังไม่มีคอมเล่นเกมลื่นแบบนี้สามารถทักมาสั่งซื้อได้ที่เพจ adpok จัดสเปคคอมได้เลยกันนะทุกคนถ้าอยากเล่นเกมมันๆสนุกสนุกโอ้มาแล้วก้อนหินก้อนหิน ตูม ตกใส่หัวใครวะโอ้โหถ้าใครอยากสัมผัสความมันแบบนี้ก็ ทักมาได้เลยนะครับ ผมขอตัวไปสู้กับก็อดซิลล่ากับคิงคองก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะไปเกาะติดชีวิตก็อดซิลล่ากับคิงคองนะผม มาแล้ว <laughs> ระเบิด เฮ้ยหินจะตกที่ไหนวะ อย่างมันเลยอ่ะ